สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่ในเกม MLBB นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาเล่น Yi sun shin นะครับ หลังโดน nerf นะ ก็จะเป็นการ nerf skill 1นะครับ ตาม CC ลดลงนะครับ จาก 1 วิเหลือ 0.4 วินะครับ แล้วก็ skill 3นะครับ เปิด map จาก 5 วิเหลืออยู่ 2 วินะ ก็ ไม่ได้ nerf damage นะครับทุกคนก็ยังแรงเหมือนเดิมนะ nerf แค่แบบ กัน CC ลงมานิดหน่อยแล้วก็ เปิด map นะครับผมลดไป 3 วินะเหลือ 2 วิ จาก 5 วินะครับ ก็ อ่าน skill ดูแล้วดูยังไงก็ยังเก่งเหมือนเดิมนะครับทุกคน ก็ยังเป็น ผมคิดว่าก็ยังเป็นป่าอันดับหนึ่งในการไต่ rank อยู่นะ Yi sun shin nerf แค่นี้เองนะ มันแบบนิดเดียวมากอะ เพราะว่าแบบถ้าจะให้มันอ่อนๆเลยนะ ก็ต้องแบบ nerf damage แล้วก็ ไม่ก็ nerf ไอ้ถ้า stun เรือของมันนะ skill 3อันนี้ก็ nerf นิดเดียวทุกคนยังไงก็น่าจะเล่นได้นะครับ อันนี้ก็ มาลองเล่นให้ดูนะครับกด rank มานะ ก็ผมก็ จะเห็นได้ว่าผมเลือกเป็นคนแรกเลยนะครับ เพราะว่าตัวมัน ก็ยังเก่งอยู่นะทุกคนยังมีการแบนอยู่เหมือนเดิมนะครับ จังหวะนี้ก็กด rank มานะทุกคน มา test ใน rank นะครับ ก็เป็นเกมแรกของวันด้วยนะ เพราะว่านานๆทียีมันหลุดไง ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นนานแล้วนะครับตัวนี้ แต่มันก็ยังเก่งเหมือนเดิมนั่นแหละ แล้วก็ฟาร์มนะทุกคนต้นเกมยีเป็นตัวที่ต้องฟาร์มนะ จะเก่งก็ต่อเมื่อมีเลเวล4นะครับทุกคน นี่นะฮะฟาร์มไปก่อนนะฮะ อ๋อ EXP เราโดน solo queue ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อย อันนี้โซโล่มา100กว่าดาวแล้วทุกคน103เอ้ย140มั้ง จำไม่ได้นะตอนนี้กดไม่ทัน มาไม่ทันนะเฮ้ย ได้กูเซออนมาตัวหนึ่งสวย โอ้ยลิง เหลืออยู่700ฟาร์มก่อนละกันนะทุกคนรอเลเวล4นะ เลเวล4แล้วนะครับ มันจะเก่งก็ตอนเมื่อมันมีเลเวล4นี่แหละ เพราะว่า ulti ของ Yi sun shin นี้แบบว่ามันเปิด map แล้วก็ทำ stun ให้เพื่อนนะ ให้ตัวเองก็ได้นะครับ มันถ้าโดนไปคือมันตันนานอยู่แหละ คือแทบตายอ่ะถ้าโดน skill ยีนะแก๊งเลนเพราะว่า damage มันเท่าเดิมนะทุกคน มัน nerf แค่ CC เองอะ CC กับ เปิด map เหลืออยู่2วินะจริงๆเราดูใน minimap เราก็จะรู้แล้วศัตรูอยู่ไหน นี่ครับตรงนี้ก็ฟอรินเรียบร้อยฟอรินหิว creep นะช็อตนี้ เรามีมืออยู่นะทุกคนตีเต่าได้ เฮ้ยแต่เพื่อนบวกกันอยู่ เฮ้ยต้องปล่อยนะเพราะว่า เฮ้ยสวยเพื่อนสวยโอ้โหเพื่อน กดไม่ทัน ผมมองไม่เห็นเลือดเต่าอ่ะไม่เป็นไรนะครับยังได้คนอยู่ ตีฟันตีฟันสวย แต่จังหวะนี้ตัดเขียวได้นะก็ตัดเขียวไปก่อนนะครับเพราะว่า เลเวลจะได้นำนะเราพลาดเต่าไป เงินเราก็นำอยู่นะทุกคน ข้อไอ้ที่ผมบอกว่าที่มันต้อง nerf damage เพราะว่า ยีมันเป็นตัวที่ฟาร์มเร็วนะทุกคนมันฟาร์มแรงอ่ะ มันตีแรงอ่ะแล้วมันก็แบบโหด เฮ้ยเฮ้ยจะโดนจะโดน ชิบหายละเกือบ ลิงลิงลิง โอ้ตันไม่โดน ผมตันเงามันเหรอวะ ไม่ได้ดูเลย มันมี passive ของฟอรินอยู่นี่ว่าไม่ได้ดูเลยนะครับ โอ้ยเพื่อนโดนอีกแล้ว เป็นเบลนะมีดเราอะ เฮ้ยเขาน่าจะตีกระหล่ำปีอยู่ โอ้ยเราได้นะสวยสวย มันจะลิงมาแรงกันทำไม่เล่นไป โอ้โหเอ้ย มันยังมี ulti อีกเหรอผมคิดว่ามันไม่มี ulti นะ เพราะว่ามันเพิ่งฆ่าเบลเราไปเองอะ ulti มันเร็วมาก โอ้ยเดินมาอย่างนี้ เรียบร้อยโดนธนูเราแทงหน้าไป403อ่ะ เปิดมาดีอยู่นะครับทุกคน ขนาดไม่ได้เล่นนานนะตัวนี้คือตัวมันเก่งไง นี่นะเราก็ฟาร์มนะฮะ เยอะ8แท็กเรียนเลยนะเพื่อนไม่อยู่2 นาทีแท็กได้ ไม่เต่าเต่าเต่ารอบนี้เราจะไม่พลาดนะฮะเรียบร้อย โอ้ยลิงร่างปลอม ตีมโมติจะร่างปลอมอยู่ โอ้ยโอ้ปรินฮิวอีกเลือดเกือบเต็ม ไม่ได้อยู่นะสวย บัฟเกิดพอดีสวยครับ โอ้ได้ปะเนี่ยโอ้คนมาเยอะเลยอะต้องปล่อยวะ ต้องปล่อยแล้วนะไม่ไหวเอ้ยเพื่อนจับสวย สวยครับ นะครับเปิดแมปมา ตันไปอุ้ยโอ้โหตันไม่โดนอีก แต่ฟอร์ลินฮิลไปแล้วนะได้อันติฟอร์ลินมา แล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะทุกคนจนกว่าแบบ ฟาร์มจนกว่าหลอดจะเกิดนะทุกคน Yi sun shin อะฟาร์มแล้วก็ gank lane นะมีอยู่แค่นี้แหละ ฟาร์ม gank lane สองอย่างนะ เพราะว่ามันเป็นตัวแบบใช้ของนะสำหรับ Yi sun shin อะ มันเป็นตัวที่หาเงินเร็วมากนะทุกคนฟาร์มเรื่องเลเวลเรื่องเงินนี้ Yi sun shin นี่เป็น ตัวป่าโนนหนึ่งเลยนะครับ เปิดมาสวยเจอลิงเจอลิงนะรอเขาพุ่งก่อน แล้วก็ skill 2ไป ไอ้ ulti ดิสวย ตีป้อมนะครับจังหวะนี้ เฮ้ยลิงลิงลิง ลิงจะตายนะฮะ โดดไปเลยตัน2โอ้ยโหเวลทำสวยจัด สวยมากสวยมากนะครับเมื่อกี้ หลอดจะเกิดนะจริงๆรอ8 นาทีก็ได้นะทุกคนหลอดจะเกิดแล้ว แต่เพื่อนที่ส่งมาคืออาจจะไม่เข้าใจนะ นั่นไงตีเต่าไปละ โอเคครับ ก็ถือว่าได้อยู่นะเกมนี้สกอร์ค่อนข้างฉีกนะแล้วก็ เงินเรานำมากอยู่นะครับทุกคน มีนาธานนะ 70% ฟอรินฮิลแล้วนะครับโอ้ยตันโดนตันโดน โอ้ยมันมีเกาะโอ้ยยังไม่ฮิวนี่ว่า มีเกาะด้วยชิบหายละ skill เราหมด โอ้โหเรียบร้อยเลย ประมาทนะเมื่อกี้ผมคิดว่าแบบมันเอาเกาะมาด้วยไงผมไม่ได้เช็ค spell นะ คิดว่ามันจะตายนะทุกคนโดนฟอรินฮิล สวนมาด้วยนะโอ้โหตายเลยช็อตนี้ อันนี้คือประมาทเกินนะไม่งั้นคงไม่ตายนะฮะ เข้าไปเจอ นาธานกดเอจิสนะ แล้วก็เจอฟอรินฮิวสวน โอ้โห เกมพีคเลยนะฮะ เพื่อนเรามาตายตามด้วย เดี๋ยวรอเล่นตอนหลอดเกิดนะ ตีหลอดนะรีบจบ แล้วมีคน เนียน มีคนเนียน เฮ้ย โอ้โห มันฮิวไม่ตายด้วย เดี๋ยวเพื่อน โอ้โห ไม่ตาย เฮ้ย สวย เฮ้ย ผมจะตาย ยังได้อยู่นะ เอ้ย ยังได้อยู่ สวย เกือบไม่รอดอะ ป้อมระเบิดนะ ช็อตนี้ เดี๋ยวรอเล่น หลอดนะ หลอดจะเกิดแล้ว รอตีหลอดนะฮะ ก็ยัง คุ้มกับการฝึกอยู่ ผมว่าแผนหน้าไม่ต้อง nerf อีกนะทุกคนสำหรับ Yi sun shin นะ เพราะว่า มันยังเก่งอยู่ดีทุกคน damage ไม่ได้ลดลงเลยอะ จังหวะนี้เราก็ตีหลอดเลยแล้วกันนะฮะ คือผมว่ามันต้อง nerf แบบ damage ไม่ก็ CC ของ ulti อะ แต่ถ้า nerf มาก็แบบ อาจจะกากไปเลยก็ได้นะ แต่ตอนนี้คือ ความคิดเห็นส่วนตัวก็คือมันยังเก่งเหมือนเดิมนะ เพราะว่าความแรงก็เหมือนเดิมนะครับ แถมถ้าเราเปิด map ใน minimap ก็เห็นนะ ให้เพื่อนเปิด map ให้ก็ได้นะ สวยครับ ส่วนที่จุดหนึ่งก็กดให้ถูกจังหวะนะทุกคน แล้วก็ เข้าจังหวะที่พอดีนะ มันถึงจะแบบ มันถึงจะหลบได้นะ มัน ลด CC มา ให้เหลือน้อยลง แต่ก็ยังเล่นได้อยู่ดีนะฮะ ทีนี้จะออกแข่งกันทุกคนเอาไว้แบบสลับตายเกิดอะไรอย่างนี้นะ จะได้เล่นแบบ เล่นลึกๆได้นะฮะ มาครับผมมาขึ้นบ้านกัน จุ๊บนาธาน อุ้ยนาธานโดนดึงครับ เรียบร้อยเป็นหนึ่ง นี่อีกหนึ่งตัว ฟอรินอีกหนึ่งตัว ค่า3ครับ มีโอกาสค่า5นะ เรียบร้อย ค่า4นี่ตัวหนึ่ง ลิง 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 หิว เราหิว เราหิว ค่า5เรียบร้อย ได้ค่า5นะครับ แล้วก็ตีป้อมจบเกมนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ทุกคนสำหรับการเล่น Yi sun shin นะ ก็ ดูโดยรวมๆแล้วก็เก่งเหมือนเดิมนะครับ เป็นตัวที่ ติดแบนอยู่ดีนะ 145 ดาว ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ทุกคนสำหรับ Yi sun shin ครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าฮะ ตัวมันเก่งอยู่แล้วนะครับทุกคน เอาไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย